ทุกคนแล้วเราก็มีรถใหม่สามคันเลยพี่กูส่งถึงมือครับ นี่มีคันนี้ Transformer ที่แบบพอกดชึบแปลงร่างขึ้นมาได้เลยเห็นไหมทุกคน แปลงร่างเป็นพี่บับเบิลบีเย่ส่วนอันนี้ อันนี้อึ๊บปังแปลงร่างเป็นพี่ออปติมัสพาม
เล่นด้วย
อย่างเท่อะเล่นด้วยกันนะ
อันนี้
โอเค
อันนี้เปิดรูได้
เปิดได้ไหม
นี่เปิดประตู
อ้าวไหนดูสิอ๋อเปิดอย่างนี้ได้ด้วย
เปิดสองข้างเลย
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ เก๋ไม่เคยเล่นเลยไหนทำให้เก๋ดูบ้างสิ
ถ่ายด้วย
โอ้โหไปอย่างไกลเลยอ่ะ
โชว์เลย
ชนเลยใช่ใช่
โชว์ตื่น
ชนตึก จับไว้ได้ นี่ มาดู
เล่นกระตู
มาดูพี่บับเบิลบีกันดีกว่าครับ ดูซะก่อนพี่บับเบิลบีเท่มาก พี่กูดแย่งซีนอะ
โอ้โอ้
เออ พี่กูดตีลังกาแย่งซีนเก๋อะ
เกี่ยวฮะ
ครับ
มันทำอะไรถ้าดู
ไหน
แต่นะ
อ้าวลองดูลองดู นี่แปลงเป็นพี่ออปติมัสพาม
เก๋ไม่เคยดูเลยใช่ไหม
เก๋ไม่เคยดูเลยอ่ะ
กูเล่นดู
ได้ครับ
โอ้โก มีตา
ไหนไหนไหนเป็นอะไร
นี่ มีปาก
อ๋อมีตามีปาก
นี่สามารถทำทุกอย่างได้
โอ้โหทำทุกอย่างได้เลย
ไอ้แก่ทำ
ทำเป็นรถสิ ฮึบโอ้โห พี่กูทำเป็นรถได้ด้วยอ่ะ พี่บับเบิ้ลน่ะทำพี่บับเบิ้ลบีบ้าง เอ้าเป็นรถแล้วอ่ะไวจังเลยอ่ะโอ
อัน้นี้เป็นได้ไม่ได้ อันนี้ ดูนี่นะ
อุ๊ย อันนี้วิ่งได้อย่างเดียววิ่งเร็วมากอ่ะ
นี่ไปแล้วไม่ได้
อ๋อ โอเคอันนั้นแปลงร่างไม่ได้เป็นรถเฉยๆ
เป็นรถเฉยๆไม่เป็น นี่เปิดประตูได้
โอเค
เปิดประตูส่งก็ได้ มาเห็นอะไร
โอ้เข้าไปตรงข้างขาตั้งกล้องเก๋แล้ว
อ่ะครอบไปป่าเร็ว
เข้าไปในป่าแล้วเหรอ
ใช่
โอเคมาเก็บหน่อยเร็ว มีเป่าด้วย ต้องเช็ดนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่
นี่อีกสองคันนี่เอาไปทำอะไรดี
เก๋ว่าแล้วใช่ไหม
ใช่เก๋ว่าแล้วเชียว
เก๋ว่าเก๋เก๋ว่าแล้วเก๋ทำงานได้เอาเก๋เล่นกับกูได้แล้วใช่ไหม
ใช่เก๋ทำงานเสร็จแล้วเล่นกับกูได้แล้วครับ
เก๋ทำงานเสร็จแล้วเก๋เล่นกับกูได้แล้วใช่ไหม
ใช่เก๋ทำงานเสร็จแล้ว
เก๋มาหากูใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ป้าสวย
ไหนอ่ะ
อันนี้อ่ะกูเสียว
อ่ะ
เลือกอารมณ์สีแดง โอ้ยหล่นโอ้ยไปไหน
ไปแล้ว แปลงร่างอยู่ตรงนู้นเลย
เออ
อุ๊ย พี่เคโลไปไหนแล้ว พี่เคโลหายไปแล้วอ่ะ พี่กูดมาเก็บพี่เคโลให้หน่อย
ไหน
อึ๊บ ดูสิเจอไหมเจอพี่เคโลไหม้
เจอแล ว
ไหนขอดูพี่เคโล
พี่เคโล
นี่พี่เคโลหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับทุกคน แต่ตาให้ดูนะนี่ อันนี้คือพี่เคโล
ไอ้กูเข้าไปป่าเลยอ่ะ
ใช่เข้าไปในข้างข้างโซฟาเลยนะพี่เคโลเนี่ย
กูเข้าไปป่าเลยอ่ะ
ใช่ใช่โอ้โห พี่เคโลนั่งรถสีเหลืองนี่ เท่มากอ่ะ โน่นส่วนพี่กู๊ดตีลังกาอยู่โน่น แย่งซีนอีกแล้วพี่กู๊ดอ่ะใช่ไหม มีใครแย่งซีนนี่ <laughs> หลังจากตีลังกาได้ก็ตีลังกาใหญ่เลยนะ
ฮะ
เล่นซ่อนแอบใช่ไหม
รู้อ่ะ
เล่นซ่อนแอบรถอยู่
ต่อ
ใช่เก๋เอารถไปซ่อนแล้วก็ให้พี่กู๊ดหาให้ทายพี่กู๊ดจะหาเจอไหมนะ
ไม่รู้อ่ะ
ให้ทายว่ารถอยู่ตรงไหนนะจะหาเจอไหมนะ รถสีแดงคันนั้นอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะไม่มีนี่นา
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีอ่ะปิดก่อนปิดก่อนปิดตู้เย็นก่อน ปิดเบาๆด้วยครับ เอ๊ะ ตรงนั้นมีไหมนะ มีไหมนะ ไม่มีนะนี่เปล่าเอ๊ะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะเอ๊ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เจอแล้วใช่หรือเปล่า
อย่า
ใช่ไหม
กูอยากตามกูเอง
อ่าเอาตากูไปซ่อนบ้างตากูไปซ่อนบ้าง
เก๋ ใช่ แล้วก็เก๋เก๋ เก๋ไม่ปิดตา
อ๋อไม่ต้องปิดตาแค่กูซ่อนเฉย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ๆฮะ
หนึ่งสิบ
ฮะ ซ่อนเอง ปิดตาเอง หาเองเจอป่ะ เจอด้วยอ่ะ <laughs> พี่กูดอะเล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอลูก ใช่ไหมโอเคอ่ะเข้าใจก็ได้ ใครเป็นคนซ่อน กูเป็นคนซ่อนใครเป็นคนหา กูเป็นคนหาเจอไหม เยี่ยม ซ่อนอีกแล้ว
ไม่ใช่หนึ่งสองสาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเจ็ด
ได้เวลาหาแล้วเหรอ
หนึ่ง
อยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่ในเสื้อเก๋ไหม ไม่ใช่ ในห้องหรือเปล่า มีไหม ไม่มีอ่ะทุกคน อ๋อ อยู่ตรงนั้นเหรอ เอ๊ะ มีไหมนะ เจอเปล่า เจอแล้ว โอ้ย เจออีกแล้ว ดีใจจังเลย เย้ พี่กู๊ดเก่งมาก
เอ๊ะ
อ้าวเลี้ยว นี่ ทุกคนต้องเคยเล่นแบบนี้ เราทำการถูบ้านแบบใหม่กัน
นอนไหม
นอนได้เหรอ
นอนได้ด้วย
โอเค เก๋ช่วยถูบ้านใหม่นะ นั่งไว้นะ
เย้
ช่วยแม่ถูบ้านกันฮึบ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 
ถูบ้าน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 
ใช่ เราถูบ้านกันอยู่ใช่ไหม
เมื่อขาก็ถูบ้านถูบ้าน
ถูบ้านถูบ้าน เอานั่งไว้นะ เดี๋ยวเก๋จะหมุนตัวแล้วนะ อึ๊บอึ๊บ หมุนกลับมา ตามมาเลย จะเอี่ยมหรือยัง
ย่า
บ้านเอี่ยมยัง
ย่า
โอ้โห ช่วยกันถูบ้านใหญ่เลยนะ แข็งขันนะ ฮึบ
ใต้โซฟาว่ะ
กลับ ฮะ
ใต้โซฟา
ใต้โซฟาเข้าไปไม่ได้ เครื่องถูบ้านพร้อมแล้วนะ ไป
พอแล้ว
ถูบ้านแบบใหม่กันครับทุกคน ฮึบ
แบบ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 
รับรองเครื่องถูบ้านแบบนี้ เอี่ยมแน่นอน อุ๊ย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 เครื่องถูบ้านหมุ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 น เอาเครื่องถูบ้านโดนดูด ช่วยด้วย ช่วยด้วย เครื่อง เครื่องถูบ้านโดนดูดไปแล้ว acting เยอะนะเราเนี่ย เอาขึ้นมาอยู่ อุ๊ย เครื่องถูบ้านพังแล้วว่า เครื่องถูบ้านพังซ่อมไหม ซ่อมซ่อมได้เปล่า
สอง ออกได้
ซ่อมยังไง
สอง เอา แค่มือ ให้ซ่อมซ่อม
เอาเครื่องมือมาซ่อมซ่อม ไหน เดี๋ยวเราดูวิธีการซ่อมเครื่องซักผ้า เอ้ย เครื่องถูบ้านนะ เดี๋ยวเรา ซ่อมก่อนนะ ซ่อมตรงไหนได้นะ ตืดตืดตืด เอ๊ะ ใช้ได้ปกติหรือยังนะ ใช้ได้แล้วเหรอ ใช้ได้แล้วเหรอ อ่า โอเค ใช้ได้แล้ว ไป อยู่บ้านต่อ พร้อมไหม
ไป
พร้อมแล้ว เอาถูบ้านต่อ มา ตืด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  ตืด ตืดตืดตืด เอี่ยมแล้วมั้ง เอี่ยมหรือยัง เอี่ยมยัง อึ๊บอึ๊บ เอาเครื่องถูบ้านพังอีกแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว เครื่องถูบ้านพังอีกแล้ว
เอาใหม่
ซ่อมใหม่เหรอ
ใช่
มา เดี๋ยวซ่อมหน่อยสิ ตรงไหนเสียนะ ขอตรวจอาการหน่อย เอ๊ะ มือน้อยๆนี่เสียหรือเปล่านะ เอ๊ะ มือก็ไม่เสียนี่นา หูน้อยๆนี่เสียหรือเปล่านะ ไหนจับหูสิ หูก็ไม่เสียนี่นา ไหนไหนหันข้างสิ หูข้างนี้เสียไหมนะ เอ๊ะ หูก็ไม่เสีย มือข้างนี้ล่ะ เสียไหมนะ โอ้ มือก็ไม่เสียนี่นา ก็ทำงานปกตินี่ อ๋อ ตรงนี้เสียแน่เลยตรงคอเนี่ย เนี่ย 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 ใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้เสียนี่เอง อึ๊บ อึ๊บ จืด ขันน็อต จึ๊ก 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 เสร็จแล้ว ซ่อมได้แล้ว โอเคยัง โอเคแล้ว <laughs> โอ้ย ตาละท้อใจ กว่าจะซ่อมได้
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดใส่กระคอยให้กูนะบาย ชอบกูแบบนี้บาย
โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย